บ่
เอาเลย
นี่สิแก้ผ้าบักลาออกว่าซั่น
ไปตั้งเลยตั้งนี่เป็นผมที่ดิ
เปิดนั่นนะ ข้างอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งปีน บักลาตื่นเต้นบ่
มื้อนี้วันโกนจ้า เอามื้อนี้วันโกน
เอาทางนี้ลงมาทางนี้ทางนี้
เอามื้อนี้วันโก น มื้อนี้วันโกน
ตาเอ๋ ตาเอ๋
มื้อนี้วันโกน
อาทิตย์
มื้อนี้วันโกน
บัก ลาเบิ่งแม่ชีพี่แหม อ้าบักลาที่เก่งแต่ว่าบ่ให้เลยเดี๋ยวเนี่ย
น่ะเก่งแล้วครับ
เก่งแล้วบ่ให้เด้
บักลากั้นซื่อ
หลาบ่ให้เลยว่ะ หลาที่เก่งแต่
บักลากั้นซื่อ
เริ่มชินครับ เสียงกันใจเราดิ
เก่งมากเลยไม่ร้องเลย
บักลากอดป้าไว้เนียนๆเรา
เอาไม่
นั่นนั่นนั่น
รอไว้รอไว้
เอาเบิ่งทางพี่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 เออเบิ่งเบิ่งเสียว่าเสียว่าเสียว่านี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
หลากินขนม
อันนี้ไหมนี่ไหมนี่ไหมลูกนี่ไหมขนมนี่ไหมเอาขนมบ่ เอาขนมบ่ บักลาเอาขนมบ่อันนี้นี่นี่ไหมลูกนี่ไหมนี่ไหมขนมไหม
โอ้หลาคือเก่งแต่ว่า
อ๋อขนมนี่ไหมลูก
เอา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 
เก่งเก่ง
กั้นจนมาแล้วเด้
อ๋อ นี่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 ขนมเอาสีไหนเอาสีไหนเอาสีไหนสีนี่บ่เนี่ย
เอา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 
เอานี่เอาสีนี่บ่นี่ไหม เอาสีนี่บ่
เก่งจังเลยน้องอาทิตย์เก่งจังเลย
เอาสีนี่บ่เอาถือเอาถือเอาถือเอา ถือเอา ถือเอาเอานี่
บ่ว่าดอกลูกหล่ะ
เอาถือเอาลูกถือเอาถือเอา
เก่ง น้องกั้นนางกั้นแต่ไม่ร้องนะคะแต่กั้น
เบิ่งเบิ่ง
ใกล้เสร็จแล้วลูกใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ยหายแล้วหายแล้ว
ห้อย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 ไปหยัง ฮะ
เอานี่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 ถือเอาถือเอาถือเอา
มีเสียงจังน้อยก่อนเขาตกใจ
ถือเอา
ตกใจเสียงปัตเตอร์เลียน
ถือเอา
มันคือแดงวะ มันบ่ค่อยเข้าเด้มันหัวแดงหมด
โอ้เก่งเก่งเก่งบักหลาเก่ง
ใกล้แล้วใกล้
เออ
โอ้หน้าบาด
แล้ว บ่ใส่น้ำนะรูปหัวให้มันลื่นๆแน่เนาะ
เออ จะ
น้องอันดาแป้งไม้ยายอีกแน่ลูกน้อย
เอาแป้งมาอีกแม่ล่ะเอาแป้งมาหน่อย
แป้งไม้
เอามา
เร็วๆ
น้องอีกแน่เร็ว
เอาเส้นนี้ไว้ไปเอาแป้งมาให้แล้ว เอาเส้นนี้ไว้เอา
มันบ่ค่อยเข่าแต่เดือนบ่ค่อยเข่าหัวบักหลาแดงหมดแล้วรถ
แม่ซี่บ่ได้ใส่ได้ใส่โกนเอามีดโกนเอามือนี่
ไปเอาแป้งมาให้น้อง
บ่ถนัดนะ
เอาแป้งมาให้น้อง
แดงก็ว่าเป็นหยังดอกมือโกนน่ะ
ให้ไอ้ปุก <laughs> เก่งแต่ว่า หลายเก่งแต่ว่าบ่ให้เลย มื้ออื่นเขาสิถ่ายรูปหัวโล้นคู่กันในมื้ออื่น
มือโกนมือโกน มือโกน
เก่งแต่ว่า
แก้มเจ้าไปหยังน่ะ
ไปถึงหยังบู
ควรเจ้าของติ
น้อย
เก่งแต่ว่า
เฮ้ย ได้ขนมติลูกล่ะเฮ้ยลองลุงซื้อเอาขนมมาฝากโอ้
หาอีกจักนก
เฮ้ยตื่นตื่นตื่น <laughs> ตื่นเสียง เขาตกใจเสียง ร้องไม่ร้องไม่เจ็บแต่ตกใจ มันต้องทำรับคมไหมบ่
เบิ่งพี่อันดามาแล้วมันขนมบักหลายเฮียพี่
โอ้โอ้ขนมเฮีย
ขนมบักหลายเฮียโอ
ขนมเฮียขนมเฮีย้ น่าสิใส่น้ำจักหน่อยเนาะใส่น้ำให้ใส่สบู่ไหม
อืม อืม
แหมเก่งแถวอะเก่ง
มาทางหลังพี่ เดี๋ยวมาทางหลังพี่
เก่งแถววะ
หัวถึกหัวถึก
อืม
<laughs> สิแล้วบ่น้องั
คร บ
หัวถึก
บัดนี้ สิแล้วบ่น้อ แล้วบ่น้อ
อืมเบิ่ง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 
หัวถึก
แล้ว แล้วบ่น้อจ้าเอ๋
อืม
เก่งแท้จ้าเอ๋
อืม
ยิ้มแล้วบักหลาบ่เจ๋บักหลาบ่ให้
เอ้า
เก่งแถวว่า
แบ่งไอ้
หัวถึก
เก่งแถวว่า
หัวถึก
หลวงพ่อก็ได้มาให้บักหลาบักหลาย
เก่งแถวว่า
อีกรอบนึงเถียงก็พอแล้ว
เก่า
รอบนึงอีกรอบนึง
เก่งแต่ว่าผมมันแข็งกว่าเก่าเด้พระอาจารย์ตอนนั้นมันอ่อน
เมดดิ
อันบ่อันนี้มันก็บ่ค่อยเข้า
เอ้า
เออ
ก็แบ่งยายหนิงกับยายกินน้ำก็ได้ตัว
เดี๋ยวมันได้โดน
ถามเบิ่งยายสิกินน้ำบ่ ถามยายเบิ่ง
ไม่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 
เออ
แม่ถามยาย
ว่าให้ว่าให้ว่าให้
อืม
ว่าให้ปะ
หลวงลุงสนตัดผมให้บักลาเนี่ยเนาะลูกหลานเนาะ
ก็นั่นแหละอันไหนบ่ชอบกิน
หลายเก่งแท
อืม อื้มเอาหลวงลุงตัดอีกหลวงลุง
ไม่ไปหยัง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 
เก่ง
โอ
จ้าเดี๋ยวพ่อไปซักผ้า
เก่งแต่ว่
้
ต้องพ่อ
า
อืม
วิ่งผ้าใส่
ใกล้แล้วแล้วบ่มีดโกนโกนเอาเลย
อืม
คนบ่ได้
กวนบ่ได้ดอกเล็กน้อยอืม
เด้
คนก็บาดหัวทันตัว
เองได้บ่จังสิแล้ว
โอ
โอ้้โอ้โอ้
ป้าทิม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออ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 เอานี่ขนมบักหลา
โอ้ เป็นไงเออหลายว่าจริง เอาขนมซื้อขนม
อืม
หัวถึก
จังไดสิ ยังไงสิแล้วว่าแม่เหยียบหลอดใส่กัน
หัวถึก
อาดามาทีมายืนให้กำลังใจน้องแล้วมาทีอีหลามาที
หัวถึก
อีหลา
ฮับมันแม่ล่ะ
หัวถึก
ใจบ่ดีเลยได้บัดเนี่ย
หลวงพ่อคุณไปล่ะ
อ้ำ
เอารักอันดามายืนใกล้ๆน้องแล้ว
อ้ำ
ไอ้ชาลีค่ะ
เมื่อกี้
ไป
เมื่อตอนน้องอาทิตย์
ตะโกนผมให้หลวงพ่อ
เดี๋ยว
เปิดกระโปรง
หน่อย
เออเอาพระอาจารย์เร็วๆเร็วๆซ้ำนั่น เมือดก้อนเด้ จับไว้ไม่ให้จริง ใกล้แล้วใกล้แล้วถือขนมขนมขนมบักหลายใส่
อาทิตย์
อาทิตย์โออาทิตย์อาทิตย์โอ
เออ
เบิ่งพุ่นรถผู้ใดพุ่นไอ้คิวมาแล้วพุ่นไอ้คิวมาแล้วพุ่นไอ้คิวมาแล้วพุ่นไอ้คิวพุ่นแม่ลูก
อาทิตย์ครับ
มันต้องล้างทำความสะอาด
ล่ะ
อาทิตย์
ออกบ่ต้องเอาหยังเช็ดๆออกบ่ที่เขาให้มานะ
อาทิตย์
มันบ่ได้ใส่อันนั้นจักเที่ยละมั้ง
น้ำยาหยังบ่
มัน
เออน้ำมันน่ะหลวงน่ะโอ้พุ่นไอ้คิวมาแล้วคิวมาเบิ่งน้องคิวพุ่นพุ่น
เอาบ่ขันน้ำมันจะไปเอามาให้ เอาบ่